สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็แฟนเพจประมาณว่าทุกท่านครับ
ใช่ค่ะลิซ่าค่ะ
วันนี้เราก็เราก็มาทำรายการคุยข่าวสิบโมง
ใช่เรามีโต๊ะข่าวด้วย คุณผู้ชมรู้ไหมว่านี่คือโต๊ะอะไร
อันนี้ อันนี้คือโต้รปภ
โต๊ะยาม ผู้ดูแลเรื่องความปลอดภัย
รปภ
เราพยายามจะลิงก์กับเรื่องที่เราจะเล่าวันนี้ใช่ไหมอาจารย์เรื่องความปลอดภัยเฉพาะการโดยสารบนเครื่องบิน
แล้ว อ่า ใช่
ก่อนหน้านี้มีข่าวอะไรอาจารย์
ก็ สองวันนี้ก็มีข่าวนะครับว่าวันที่สี่เกิดเหตุตอนเวลาประมาณสิบโมงที่สนามบินหาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เครื่องบินไลออนแอร์จากหาดใหญ่มาลองดอนเมือง
ไปลอนดอนหรือดอนเมือง
ปรากฏว่า ดอนเมือง
หนูได้ยินเป็นลอนดอน
<laughs> ลอนเมืองไง
อ๋อ ลงที่ดอนเมือง
คือ
เออ
คือขึ้นจากหาดใหญ่จะมาลงที่ดอนเมือง
ค่ะ
ปรากฏว่าผู้โดยสารประมาณห้าหกคนเป็นข้าราชการชลบุรีเขาไปงานศพ
แล้ว แล้ว
แล้วเขาขากลับ ปรากฏว่าพอขึ้นเครื่องพอประตูเครื่องปิดแล้วเขาไปนั่งอยู่ข้างหลังเดี๋ยวก่อนบอกเขาเขาพูดไงบ้าง
ค่ะ คุยกันเหรอ
คุยกันนะพูดแบบคงพูดส่งเดชมั้ง
จุ๊กจิ๊กจุ๊กคุยว่า
เครื่องจะระเบิด
เอ้าบ้าทำไมคุยกันอย่างนี้ล่ะ
คนเขาก็ได้ยินกันหมด
คุยบน โอ้
อ่าแอร์โฮสเตสก็ได้ยินหมด
นั่งอยู่ท้ายเครื่อง แล้วก็คุยกันเธอเครื่องมันจะระเบิดอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
บอกเครื่องจะระเบิดพูดนี่แหละ
ว้ายแล้วไงต่ออาจารย์
ก็เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้อ่าปรากฏว่า เขาก็คุยกันเองนะคุยกันบอกเครื่องเนี้ยเครื่องจะระเบิด
อืม ห้าหกคนเนี่ย เมาส์กัน
ข้างๆก็ได้ยิน
คนบนเครื่องก็ได้ยินว่าผู้หญิงกลุ่มนี้คุยกันว่าจะมีระเบิดบนเครื่อง
แอร์โฮสเตสก็ได้ยินสุดท้ายแอร์โฮสเตสก็เลยต้องแจ้งกัปตัน หยุดการบิน
ท่าไม่ดีแล้วค่ะกัปตัน
เออ
สงสัยจะมีเหตุการณ์
มีคนบอกว่าเครื่องจะมีระเบิด
เนี่ยฮะ
ทำให้คนข้างๆตื่นตระหนกตกใจ ก็เลยต้องลากเครื่องนะครับ
กัปตันก็เลยต้องลงไปลากเครื่องบิน
ไม่ใช่จะหยุดพอหยุดการบินเสร็จก็ย้ายย้ายย้ายตำแหน่งเครื่อง
อ๋อ ค่ะ อืม
เพื่อมันไกลจากผู้คน
พอต้องไปตรวจอย่างละเอียดสิ
อ่าแล้วก็ขนกระเป๋าลงผู้โดยสารร้อยหกสิบสองคนพาลงมาหมดเลย
โอ้โห ใครเที่ยว ใครบินเที่ยวนั้นนี่จะไปทุลงทุระก็ต้องไปขึ้นอีกเครื่องนึงแทน
ก็ดี
เสียเวลา
ก็ก็ ก็ดีกว่าคุณคุณขึ้นไปบนเครื่องแล้วมันระเบิด
เกิดมันระเบิดจริงๆอะนะ
เอาว่าไงใช่ไหม
ก็ไม่คุ้มกันอะ
ก็ตรวจตรวจละเอียดตรวจยิบปรากฏว่าไม่มีอะไร
ค่ะ อ้าว
พอไม่มีอะไรเสร็จก็เลย ส่งผู้โดยสารกลับขึ้นเครื่อง
ค่ะ
ปรากฏสอบสวนห้าหกคนนี้ไม่มีใครรับสารภาพ
ว่าเป็นตัวต้นเรื่อง
ว่าใครเป็นคนพูด
ว่าใครเป็นคนเริ่มพูดเรื่องระเบิดเนี่ย
อ่า แต่เขามีพยานรู้ว่าใครเป็นคนที่เป็นคนพูดคือ
มีพยาน
นางสาวแววดีพุทธรักษาอายุยี่สิบแปดปีเขาไม่รับสารภาพนะ
อืม ค่ะ
แต่เขารู้เขาเลยแจ้งความดำเนินคดีกับคนเนี้ยในข้อหาว่าไงไหมแจ้งข่าวสารเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นตื่นตระหนกตกใจ ในอากาศยานเนี่ย
โอ้เสียหายหลายอย่างนะอาจารย์ เสียหายหลายอย่างเลยนะเนี่ย
โอ้โห คดีนี้โทษจำคุกห้าปี
พูดทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชม
ปรับสองแสน
พูดพล่อยๆไปอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละโทษจำคุกห้าปีปรับสองแสน
ห้าปี โอ้
แล้วถ้าเกิดขึ้นในขณะที่กำลังบินอยู่แล้วคุณคุณสร้างความตื่นตระหนกตกใจวุ่นวายขึ้นมาเนี่ยโทษจำคุกห้าถึงสิบห้าปีเลย
อย่างเช่นสมมติขึ้นเครื่องบินไปแล้วเกิดไป
บินไปแล้ว
ไป ไปทำอะไรไปลวนลาม ไป
อันนี้
ไป ไปทะเลาะวิวาทไป
อันนี้โทษหนักเลย
ไปเมา ทำจะไปเปิดประตูเครื่องบิน
ไม่ต้อง
อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ไม่ต้อง
หืม
แค่ดื่มแอลกอฮอล์ก็มีความผิดแล้ว
โอ้โห
ดื่มแอลกอฮอล์สารเสพติดนี่ก็มีความผิดแล้วมีโทษจำคุกแล้ว
อันนั้นกี่ปีอาจารย์
จำคุกหนึ่งปี
โอ้โหก็คือจำมีจำคุกหมดเลยนะไปทำความผิดบนเครื่องอ่ะ
เมื่อ กฎหมายการบินที่มันแรงนะ
ไม่ใช่ปรับแบบว่าพันสองพัน
สูบบุหรี่ สูบบุหรี่ในห้องน้ำเครื่องบนเครื่องบินอะ
โดนเท่าไหร่ฮะ
โทษจำคุกสองหมื่นเอ้ยไม่จำคุกโทษปรับสองหมื่น
สองหมื่นปี
ปรับสองหมื่นปรับ
โอ้
ปรับสองหมื่นและถ้าแอร์โฮสเตสหรือว่าไอ้กัปตันเขาสั่งให้เราปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับเขาเราไม่ทำนะ
ค่ะ นี่ไงมันจะมีไง
โทษจำคุกหนึ่งปี
ที่แบบต้องรัดเข็มขัดเดี๋ยวมันจะมีนะอะไรตกหลุมอากาศ
อ่าทำตามกฎระเบียบการบินเขาแล้วไม่ทำ
ไม่เป็นไรไม่คาด
จำคุกหนึ่งปี
จำคุกหนึ่งปี
อ่าแล้วถ้าสิ่งที่เป็นกฎระเบียบมันเกี่ยวกับความปลอดภัยแล้วเราไม่ยอมทำตาม
ค่ะ
โทษจำคุกห้าปี
โหงั้นหมายความว่าหลังจากนี้เราขึ้นเครื่องบินเราต้องเป็นคนสุภาพนะคะ
เพราะว่าขึ้นเครื่อง
เราต้องเรียบร้อยเราห้ามมีปากมีเสียง
ขึ้นเครื่องบินนี่
เราอย่าพูดพล่อย
คืออยู่บนอากาศยานนี่นะยิ่งกว่าอยู่ในกฎอัยการศึก
ๆโอ้โห
โอ้โห
เพราะมันบินข้ามประเทศอะไรด้วยเนี่ยอาจารย์ใช่ป่ะ
ใช่มันเกี่ยวข้องความปลอดภัยสาธารณะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องน้องเนี่ยน้องแววดีเนี่ยน้องแววดีเนี่ยดูดิแค่
ค่ะ แว
ปากเบาแค่นั้นเอง
แววจะไม่ดีแล้วจะต้องติดคุก
โทษจำคุกห้าปีปรับตั้งสองแสนแล้วยังต้องโดนเรียกค่าเสียหายอีกจากไอ้สายการบินอีกอะไอ้ค่าไอ้ที่เชื่อ
เนาะ นั่นสิ คนเขาจ่ายค่าตั๋วมาแล้วแล้วไม่ได้บินอ่ะ
เขาเขาจะเรียกร้องอีกอะ
นั่นไง
ใช่แล้วก็ไอ้ที่ตัวเครื่องบินอะคุณต้องเสียค่า จอดที่อยู่สนามบินค่าตรวจเช็คตรวจสอบไอ้อะไรต่างเยอะแยะกันไปหมด
ค่ะ ทุกขั้นตอนยิบเลยอ่ะ
เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของผู้ต้องหารายนี้
อืมเพราะฉะนั้นต้องระวัง
นั้น เพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นเป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับเป็นอุทาหรณ์หนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเวลาขึ้นอากาศยานเนี่ยต้องระมัดระวังตัวหน่อย
ใช่อย่าไปคึกคะนองที่ว่าพูดอะไรโดยเฉพาะเรื่องระบงระเบิดนี่โอ้โหเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ
ต้องใช่ พึง พึง พึงระลึกเสมอว่าเมื่อเข้าไปในอากาศยานแล้วเราอยู่ระหว่างกฎอัยการศึก
ใช่เราต้องเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนั่งสมาธิหลับได้หลับดูหนังได้ดูกินได้กินไปถ่ายรูปตัวเองโอเค แต่อย่าเม้ามอยเรื่องระเบิดนี่พูดไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ไม่ได้เลยครับติดคุกมาหลายรายแล้วครับ
อืม
เอาละครับอันนี้เอาเอาแค่นี้แหละครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากน้องลิซ่าที่มาเยี่ยมเพจเราครับ
ขอบคุณอาจารย์เช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับโชคดีครับ
นี่คือโต๊ะยาม
การว่าความก็เหมือนกับสุขภาพเลยครับที่ต้องดูแลเป็นพิเศษผมออกกำลังกายเป็นประจำ ทานอาหารครบห้าหมู่ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาวันนี้ประสิทธิภาพสมองผมยังดีอยู่ครับเพราะผมมีตัวช่วย เภสัชโภชนภัณฑ์ MDmate ลดภาวะสมองเสื่อมเสริมสร้างความจำบำรุงสมอง อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ลองครับ